ปวดหัวเลย
อ้าวคุณแม่เป็นอะไรคะทำไมสีหน้าแปลกๆจังเลย
ปวดหัวแล้วก็เวียนหน้า
เอ้าไม่ใช่ความดันสูงนี้มามามานี่หนูนอนลงก่อนเดี๋ยวหนูวัดความดันให้ นะ ความดันให้นะคะคุณแม่ว่าความดันคุณแม่สูงไหมนอนท่าสบายเลย โอเค อุ้ยคุณแม่ความดันสูงมากเลยร้อยสี่สิบเก้าสิบมีปวดหัวตามัวจุกแน่นลิ้นปี่บ้างไหมคะ
มีค่ะ
ปวดหัวเหรอตอนนี้ปวดหัวเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วลูกดิ้นปกติไหมคะ
ดิ้นค่ะ
อืมแล้วมีท้องปั้นแข็งไหมคะ
มีเป็นครั้งคราวค่ะ
อ๋อเดี๋ยวงั้นนอนพักก่อนนะคะเดี๋ยวหนูมาวัดให้อีกรอบนึงเนาะสักประมาณอีกห้านาทีเนาะ คุณแม่ตอนนี้ความดันลดลดลงแล้วนะคะเป็นปกติแล้วร้อยยี่สิบแปดสิบอ่า ตอนตอนนี้คุณแม่ต้องลดของหวานของมันของทอดไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปวดหัวตามัวจุกแน่นลิ้นปี่เนี่ยก็สามารถมาโรงพยาบาลได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงหนูจะขอตรวจติดเครื่องตรวจสุขภาพลูกก่อนนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้คุณแม่คะตอนนี้คุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วนะคะคือตรวจสุขภาพน้องก็แข็งแรงดีสมบูรณ์ดีค่ะแต่ว่ายังไงเนี่ยคุณแม่ก็ต้องลดของหวานของมันนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะแล้วก็ถ้ามีปวดหัวตามัวจุกแน่นลิ้นปี่เนี่ยก็สามารถที่จะมาโรงพยาบาลได้ทันทีเลยนะคะคุณแม่ โอเคค่ะค่ะกลับบ้านได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ